สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำมาแนะนำการแต่งหน้าในลุคของสวยผิวดีแบบฝรั่งนะคะ ตามไปดูกันนะคะว่าเราจะเนรมิตลุคนี้ได้ยังไงกันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ น้ำขอบำรุงตัวนี้ก่อน เพราะว่าจะช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ ผิวจะได้ดูมีสุขภาพดีไม่แมตต์ไม่แห้งเกินไปนะคะ ตามด้วยไพรเมอร์ของลอล่าค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรสำหรับให้ความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ดูผิวอิ่มน้ำค่ะ มาเริ่มกันที่ foundation เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้นของ Maybelline นะคะ เป็นแบบ stick เกลี่ยให้ทั่วหน้าได้เลย ตัวนี้ข้อดีของเขานะคะ ก็จะใช้ง่ายค่ะ แค่ปาดปาดปาดนะคะ แล้วก็เกลี่ยได้เลย สีผิวดูเป็นสีฝรั่งดี ดูเป็นผิวแทนสวยกำลังดีค่ะ แต่ข้อเสียก็คือมันจะดูหนาๆหนักๆหน้าหน่อยนะคะ แต่ว่า เอ่อ ไม่ได้ให้การปกปิดที่ full coverage เท่าไหร่นะคะ จะต้องตามด้วยคอนซีลเลอร์ มาต่อกันที่คอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้น้ำใช้ของ NARS นะคะ สีคัสตาร์ด แต้มนิดนึงนะคะ เฉพาะจุดที่ต้องการที่จะปกปิดจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะดูหนาเกินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วย Wet n Wild Cover All นะคะ ใช้สีออกชมพูชมพูนะคะ ปกปิดรอยคล้ำใต้ตาค่ะ ตัวนี้ใช้บางๆก็พอนะคะ หลังจากนั้นก็ทับด้วยแป้งหรือคอนซีลเลอร์สีเนื้อปกติค่ะ ขอลบรอยแดงบริเวณจมูกนะคะ น้ำใช้สีเขียว ก็แต้มเข้าไปเลย นิดนึง แล้วก็ตามด้วยสีเนื้อทับนะคะ ก็จะแก้ไขปัญหารอยแดงนะคะ ให้เนียน แล้วขอรีทัชนะคะ ตรงเส้นริ้วรอยรอบดวงตานะคะ เพื่อปกปิดอายุตัวเองนะคะ ตัวนี้น้ำจะใช้ของ Maybelline นะคะ เป็น Touch Up ใส่นิดเดียวค่ะ ตามรอยเส้นก็พอนะคะหลังจากนั้นมา contour หน้ากันนะคะ ด้วย Soleil tan de Chanel นะคะ ตัวนี้ก็ปัดไปได้เลยนะคะ แล้วเกลี่ยๆให้มันเข้ากับบริเวณกรอบหน้าและรูปของกรามแต่ละคนนะคะ หน้าผากเล็กน้อย แล้วก็ shading จมูกให้เด้งขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้คอนซีลเลอร์สีคัสตาร์ดของ NARS ตัวเดิมนะคะ แต้มบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ตรงหน้าแก้มก็พอนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องทั่วใบหน้า ตัวนี้จะทำให้หน้าดูเด้งขึ้นมาแล้วดูเรียวเล็กนะคะ แต้มบริเวณหน้าผากนิดนึงนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้หน้าพุ่งอะค่ะ จะทำให้หน้าดูเล็กลงกว่าปกติ และดูแบบมีสุขภาพดีตามด้วยแป้งฝุ่นของ Ben Nye นะคะ ใครหน้ามันแนะนำว่าให้ใช้พับไปเลยก็ได้นะคะ วันนี้น้ำขอใช้แปรงปัดเบาๆก็พอมาเขียนคิ้วกันค่ะ วันนี้น้ำใช้ของบิซูนะคะ เป็นคิ้วรุ่นที่หัวตัดเป็นรูปหยดน้ำนะคะ สีเข้ม เขียนให้เต็มรูปคิ้วเลยนะคะ ลุคนี้อยากได้คิ้วที่คมๆ แล้วก็ชัดๆหน่อยนะคะ แล้วก็ขอโก่งตามสไตล์ของฝรั่งให้เต็มที่เลยนะคะ โก่งสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ จัดกันไปหลังจากนั้นนะคะ น้ำจะใช้ตัวโปรดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไอเทมโปรดของน้ำเลย นั่นก็คือ Benefit High Brow นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความเด้งของคิ้วนะคะ ให้ดูเด้งดูคมดูโก่งดูยกขึ้น และดูเป็นธรรมชาติมากด้วยนะคะ เส้นคิ้วจะคมชัด โคตรชอบเลยค่ะ บอกเลยตามด้วย Eye Primer ค่ะ วันนี้ใช้ของ Urban Decay นะคะ นิดหน่อยเท่านั้น แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาค่ะ หลังจากเขาเซตตัวแล้วนะคะ น้ำจะตามด้วย Eye Shadow นะคะ วันนี้ใช้ของ Naked นะคะ Palette ใช้สีน้ำตาลสีบักนะคะ ทาให้ทั่วบริเวณเบ้าตานะคะ เป็นคนไม่มีชั้นตานะคะ แต่มีเบ้า เป็นหมวยที่มีเบ้าระบายให้ฟุ้งๆนะคะ เกลี่ยให้เนียน หลังจากนั้นนะคะ หาสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เกลี่ยบริเวณหางตานะคะ ให้กระจายเข้ามาเกือบกลางๆลูกตาค่ะ เน้นให้ดูแบบเบ้ามันลึกขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ชัดขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ หาสีทองจากพาเลตไหนก็ได้นะคะ ให้แบบ shimmer ไม่เยอะเกิน แต่ว่าเนื้อก็ไม่ได้ด้านนะคะ ทาบริเวณ เอ่อ กึ่งกลางถึงหัวตานะคะ ให้ทั่วตรงบริเวณที่นูนๆออกมานะคะ เพื่อจะทำให้ตาดูโตขึ้น ใช้สีทองสีเดียวกันนะคะ ทาบริเวณใต้ตานะคะ ให้เชื่อมกันหลังจากนั้นค่ะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้ใช้สีดำของ Lifeford นะคะ เขียนเส้นบางๆนะคะ ให้ติดชิดขนตาให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็วิงหางออกนิดนึงนะคะ ตรงหางนะคะจะเพิ่มความหนาลากขึ้นไปนิดนึงนะคะ ให้ดูชัดมากขึ้นวิธีการเขียนแบบนี้นะคะ จะทำให้รูปตาดูยาวนะคะ เซ็กซี่แบบฝรั่ง วิธีวิงนะคะ ดูจากเส้นขอบตาล่างนะคะ เราลากขึ้นไปให้มันตัดกับปลายคิ้วนะคะ ต้องจินตนาการค่ะว่ามันจะไปตัดกันตรงไหนนะคะ แล้วเราก็ลากขึ้นไปตามเส้นตาล่างเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะหลังจากนั้นน้ำจะปัดบรอนเซอร์ของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ โดยใช้แปรงที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ปัดให้ทั่วกรอบหน้าเลย ตัวนี้ปัดแล้วนะคะ ผิวจะดูบรอนซ์ดู glow นะคะ ดูแบบผิวแทนแบบสวยค่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้ไฮไลท์นิดนึงนะคะ บริเวณโหนกแก้มนะคะ และสันจมูกหน้าผากนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ และแน่นอนว่านะคะ ไม่ได้เอาแต่หน้าไปอาบแดดนะคะ ต้องเอาคอไปด้วยนะคะ น้ำขอทาคอนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีหน้ากับสีผิวคอเนี่ยเป็นสีเดียวกันนะคะ จะได้ดูแบบแทนดู glow แบบฝรั่งนะคะ ดูดี วันนี้ต้องแยกความ glow กับความดำออกจากกันนะคะ ความแทนกับความดำไม่เหมือนกันนะคะวันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือปากนะคะ วันนี้ใช้ lip liner นะคะ เป็นลิปดินสอของ NYX นะคะ เขียนขอบปากนะคะ ให้เลยขอบปากออกมาเยอะๆเลยค่ะ ช่วงนี้กำลังฮิตอินเทรนด์กับปากหนานะคะ ปากดูหนาหน้าจุ๊บหน้าจูบนะคะ จะสังเกตว่าน้ำเขียนเลยขอบปากมาเยอะพอสมควรนะคะ มองไปเหมือนโดนตบมา เห็นไหมคะว่าน้ำจะเขียนเลยออกมาเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูหลอกนะคะ เพราะว่าดูหลอกอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพอทาลิปทับไปก็จะดูเนียนไปเองนะคะ วันนี้ใช้ของ Color Pop Lip Matte นะคะ สี Mighty เป็นสีโปรดของน้ำเลยค่ะ ขอเก็บรายละเอียดนะคะ ด้วยแปรงหัวตัดเล็กๆแบบนี้นะคะ บริเวณขอบปากนะคะ น้ำจะเกลี่ยเขาให้เนียนให้เส้นเขาคมชัดขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ปากจะได้ดูเจิดออกมา เสร็จแล้วล่ะค่ะ วันนี้เราก็จะได้ลุคสวยคมแบบสาวฝรั่งนะคะ ผิวแทนบ่มแดดกำลังดี หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้น้ำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ